สวัสดีครับผมต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ วันนี้วันที่ห้า วันที่ห้าเดือนห้า ปีหกเจ็ดนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตกำไล หลวงปู่กำไลหยก กำไลหินหยกของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับอัปเดตให้ดูนะครับยังเหลือนะครับ ก็มีสี สีแดงนะครับ นี่ก็สีแดงนะครับ นี่ก็สีแดงนะครับผม ของแท้นะครับ ของแท้รับมาจากวัดนะครับ ผ่านการปลุกเสกนะครับ ก็จะมีกำไลแล้วก็รูปหลวงปู่นะครับผมมีรูปหลวงปู่แล้วก็มีได้นะครับ อยู่หลังหลังรูปหลวงปู่ก็จะมีพระคาถาให้นะครับก็มีบทสวดมนต์นะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็พระคาถาบูชา บูชาหลวงปู่นะครับก็สวดสามจบเก้าจบนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีแบบนี้ให้นะครับ ก็เหลือชุดชุดนี้คือชุดที่สองนะครับที่ผมเอามาก็เหลือแค่นี้นะครับแล้วก็ ยังมีชุดที่สามนะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับชุดที่สามผมก็สั่งไว้สิบ สิบชุดนะครับ ก็ ถ้าหมดชุดที่สามก็ไม่แน่ใจว่า จะมีอีกหรือเปล่านะครับเพราะอยู่ที่วัดก็หมดแล้วนะครับ ก็จะมี ส่วนที่ออกไปตาม ตาม คนขายต่างๆนะครับ เท่าที่เหลือนะครับก็ส่วนอยู่ที่วัดก็ไม่มีแล้วนะนะครับผมถ้า ชอบสนใจ ในองค์หลวงปู่ ในวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับก็ ทักมานะครับสอบถามมาได้เลยนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับดีทุกรุ่นนะครับแม้กระทั่งพระแจกนะครับพระแจกก็ยังมีราคานะครับผม พระแจก สมเด็จพระแจก ราคาก็สูงนะครับ สูงจับต้อง ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้จากที่เป็นพระแจกนะครับ หนึ่งพัน องค์ก็ตอนนี้ราคาก็ขึ้นพันกว่าบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ยังพอจับต้องได้นะครับ ที่อยู่กับผมนะครับก็ยังพอจับต้องได้ตรงนี้ก็เป็นวัต วัตถุมงคลที่หลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ก็เป็นกำไลครับพวกนี้ ใช้กำไลมีแต่กำไลนะครับใส่กำไลมีแต่กำไล โชคลาภ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ พุทธคุณของหลวงปู่นะครับมีมีครบทุกด้านเลยนะครับ แคล้วคลาด เมตตา โชคลาภ ครบทุกด้านนะครับ พุทธคุณครบทุกด้าน อยากให้ มีไว้ใช้กันนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลชุดนี้อาจจะเป็นวัตถุมงคลที่ราคาไม่แรงจับต้องได้นะครับ ส่วน ที่เป็นเหรียญหรือว่าเป็นเนื้อผง ราคาจะขยับสูงมากเลยนะครับ เหมือนชุด นั่งเมฆนะครับ ที่ผมเคยมาลงไว้ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ พันเจ็ดร้อย นะครับ ท่านหาไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นผมอยากให้ได้ในวัตถุมงคลชุดนี้ชุดที่มีอยู่เนี่ยราคาจับต้องได้นะครับ ให้ท่านเอาไปใช้ แล้วหมดจากชุดนี้ก็ยังเหลืออีกชุดหนึ่งที่สั่งมาสิบ สิบ สิบชุดนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็จะให้ ใช้ความพยายามนะครับ หามาให้ท่านนะครับว่า ตัวไหนที่ราคาไม่สูงพอจับต้องได้ ผมก็จะหามาให้นะครับ ส่วนสูงๆผมก็จะไม่ค่อยเอามาลงนะครับ เพราะว่า กลัวว่าลงแล้ว ท่านลูกค้าจะ ไม่มีกำลังที่จะเช่าบูชานะครับ ก็เลยหา ราคาที่พอจับต้องได้ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ มาให้ท่านได้ กราบไหว้บูชากัน โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ สอบถามมาได้นะครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ